สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะฮะ อยู่กับผมพัททักเกิล Channel นะฮะ วันนี้หลังจากเติมน้ำมันเสร็จนะฮะ เดี๋ยวมุ่งหน้าไปที่ระยองกัน จะไปเอาตัวแท็กปั้นจั่นตัวเล็กนะฮะ ไปลงที่แปดริ้ว จริงๆแล้ววันนี้ถ้าไม่มีภารกิจก็นอนเนาะ แต่ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เจ้านายโทรมาบอก อืม เอารถออกหน่อย ก็นอนนอนอยู่ก็ อ่ะ ออกก็ออก อันนี้ก็ มา ตามภารกิจที่ว่าฮะ นี่ก็อีกไม่กี่นาทีก็เที่ยงแล้วนะฮะ ไปกันเลยฮะ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานแยกทับมานะฮะ เมื่อมุ่งหน้าระยอง ถ้าถามว่าทับมาระยองไหมก็มันก็ระยองแล้วฮะ แต่ยังไม่ถึงตัวระยองดี มันอยู่ อีกประมาณนักกิโลสองกิโลก็ตัวระยองเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวตรงเลี้ยวซ้ายตรงแยกบิ๊กซี ก็แยกเกาะกอยเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าไปทางบ้านค่ายนะฮะ ออกไปทางบ้านค่ายเลี้ยวซ้ายตรงบิ๊กซี ข้างหน้านี่แยกเกาะกอยนะฮะ โอ้ย คุณเอ้ย ทางไม่ค่อยดีเลยวะ สิบโอ้ย ถึงหน้างานแล้วนะฮะ เบี่ยงมานิดนึง อ่ะเดี๋ยววิ่งตามรถใหญ่เข้าไปด้วยกันเนี่ยนะฮะ ไปเอาไปอยู่ข้างในนู้นไกลนู่น ไปกันเลยฮะ เอายังไง ล่ะ โอ้ติดรถปูนหรือเปล่าเนี่ย หางมันจะผ่านไหมเนี่ย โอ้รถเคนนะเคนยังโอเคยังกว้างอยู่แต่บางเนี้ยหางมันจะผ่านนะดิ หางจะไม่ผ่าน หางจะไม่ผ่าน หัวได้ละเดี๋ยวขยับดูหางก่อนชุบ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  หางก็จะไม่ผ่านแล้ว ช่วยแอปช่วยแอปหน่อย โอ้ที่แคบแท้ โอ้ยต้องตีโค้งหน่อยนะครับผม ไม่ตีโค้งไม่ได้ครับ ได้เหยียบขาเขาครับ โอ้จะเออจะ โอ้ผ่านไหมนี่ไม่น่าผ่านแล้วครับ ไม่น่าผ่านแล้วครับติดกระจกเปล่าเลยนิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ถอยก่อน ชึบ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  โอ้โห ทางลงล่างเลย อ่าเคเคเนี่ยออกทางไหนอ่ะ ออกทางเดิมนี่เหรอ เนี่ยม้วนตรงนี้แหละฮะ เราจะฟรีเหรอ กดเดียวก่อนชุบ เนี่ยมันไม่ผ่าน เดี๋ยวหาที่ม้วนก่อนหาที่ม้วนก่อน ขยับหาที่ม้วนดีๆก่อน ตรงนี้แหละครับม้วนเลย ช่วย ดูนู่น แล้วก็ถอยไปรับอีกทีหนึ่ง ไม่น่ามาก่อนน่ายาวมาขวา ช่วยเราก็ต้องมาขวานิดนึงแล้วก็คืนซ้าย นะฮะ ไปดูกระจกด้านซ้ายหน่อย แล้วก็ถอย นะฮะคืนพวงมาลัยไป เลี้ยงมันไปก่อนเลี้ยงไปก่อนให้มันอยู่ให้มันเรียบเพราะว่าเดี๋ยวรถ แท็กมันจะหนักมันจะเดี๋ยวมันจะทำให้รถเอียง เห็นเปล่า ได้ ชึบล็อกด้วยนะฮะชึบกดคลายล็อกตรงนี้ด้วย ทีนี้แล้วก็ไปเอาบันไดลงกัน ดูดิ มันโอเคไหม โอ้ยหมวกไม่ได้เอามา เดี๋ยวทางนี้ดีกว่า อ่ามีแค่ จี พี เอส อย่างเดียว
แต่ว่าเดี๋ยว คุยกันงานบ้าง
อ่ะคุยกันเรื่องอะไรอ่ะ
เขาลงเขาบอกให้ลงต้นตาลบุรีเจอให้ลงเดินผ่าทุ่งนาใช่ไหม
เออได้ยินว่างั้นแหละ เขาบอกว่าเดี๋ยวเดินหาทุ่งนาเอางั้น
ไปไปเจอต้นตาลบุรีได้ไง
ตรงไหนนะ
ต้นให้ลงลงต้นตาลบุรีวะ
<laughs>
ไม่ลูกเหรอ
เดี๋ยวไปถึงหน้างานให้ว่ากันอีกที
จากจากนี้ไปกิโลเนี่ย
โอ้ไม่รู้นะต้องตั้ง จี พี เอส ไปอีกทีนึง ว่ามันมันที่ไปมันอยู่ไกลไหม
เดี๋ยวคุยเขาก่อนนะ ผมบอกว่าเดี๋ยวคนขับเทรลเลอร์มาเดี๋ยวให้คุยกับเขา
เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ จากเส้นหนึ่งไปเส้นหนึ่งแล้วทีเนี้ย โอ้ยวิ่งผ่าเมืองเลยอ่ะบ่ายสามครึ่งอ่ะติดเวลาแล้วครับดีไม่โดนเอาเรียกเอา ไปติดตรงสะพานเพียบเลยโอ้ปวดหัวเลยไปแล้วฮะกลับบ้านแล้วครับ ลาแล้วเอ่ยสวัสดีครับ